ก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไม่มีบุญเก่าในการที่พาลิเวอร์พูลเนี่ยประสบความสำเร็จคว้าทุกแชมป์ แต่ตั้งแต่ที่เขาเข้ามาทำทีมตอนตุลาคมปี สองพันสิบห้า ต่อจากเบรนแดน ร็อดเจอร์ ก็ ไม่น่าที่จะ รอดสันดอนจากการโดนปลดนะ ที่ผ่านมาเนี่ยเฮียเชื่อเลยว่าคล็อปของเราก็ทำผลงานได้เป็นที่ประจักษ์ ใช้งบที่ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนัก และก็เป็น กุนซือที่อยู่ในคาถาอยู่ในโอวาทของทางเฟนเวย์เรียกว่าเฟนเวย์ ไม่ยอมใช้เงินบอสเราก็พยายามที่จะบริหารงบที่มีได้อย่างจำกัดแล้วก็พาทีมประสบความสำเร็จ ดังนั้นพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้ อายุงานของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ยังไม่ถูกปลดนะครับแม้ว่าตอนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจะเห็นได้เลยว่า กุนซืออย่างเบรนแดน ร็อดเจอร์ก็ตกงานเรียบร้อยหรือแม้กระทั่งทางแกรมพอตเตอร์ก็ตกงานในวันเดียวกัน เรียกว่าวันอาทิตย์วันเดียวปลดสองคนรวด อย่างพอตเตอร์เนี่ยก็ถือว่า ตกถังข้าวสารได้มาคุมเชลซีแต่ก็เหมือนกับสวมรองเท้าเบอร์ที่มันใหญ่เกินไป และเขาคงเข้าใจแล้วว่าบางทีแล้ว การที่ทำงานกับทีมเล็กและ สามารถที่จะ control นักเตะได้ มันก็จะทำให้ผลงานของทีมนั้นดี แต่การที่มาคุมเชลซีทีมเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์และรอความสำเร็จไม่ได้ เชลซีก็พยายามที่จะให้โอกาสมากพอเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วพอตเตอร์เองไม่สามารถฉกฉวยโอกาสที่มีได้ ซึ่งการคุมทีมใหญ่แบบนี้และคุณ ไม่สามารถประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้น มันก็แลกมากับการที่คุณจะต้องไม่มีงาน แม้ว่าเงินจะดีแต่ความเสี่ยงก็สูงนะครับ ดังนั้นครับสำหรับเราแล้วมองถึงเจอร์เก้นคล็อป ก็เป็นคนที่ ทำผลงานมาได้ดี และบุญเก่าก็ยังมี ดังนั้นครับถ้าใครที่บอกว่าอยากจะปลดเจอร์เก้นคล็อปเฮียบอกเลยว่าฤดูกาลเนี่ยไม่ สิ่งที่จะมีการตัดสินเจอร์เก้นคล็อปน่าจะเป็นฤดูกาลหน้ามากกว่าและเฮียเชื่อเลยว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งที่คล็อปจะต้องไป เขาไม่รอให้เฟนเวย์มาปลดเขาหรอกครับ เขาคงต้องอำลาทีมไปเองเพราะว่าเฮียเชื่อว่าคนอย่างเจอร์เก้นคล็อปเขาก็มีสปิริตดีพอ และสิ่งสำคัญครับถ้าเขาคิดว่าเขาเข็นทีมชุดนี้ไม่ได้แล้ว เขาก็คงจะคุยกับเฟนเวย์เองเฮียเชื่อว่าแฟนๆไม่ต้องไปไล่บอสเราหรอกนะถ้าถึงเวลาถ้ามันไม่ดีจริงคนอย่างบอส อำลาทีมด้วยตัวเองครับ